วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องคำศัพท์ภาษาจีนในชีวิตประจำวันนะครับ อ่ะไล่ถัดไปเพื่อน กับผมนาย Kritsakon Prasan ปวส.2/3 เลขที่15ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรามิล เอี้ยววิเชียร ปวส.2/3 เลขที่ 30 ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาหลักจะเป็นอาจารย์นราพรเจริญชัย อาจารย์ที่ปรึกษาร่วมเป็นอาจารย์ทิติรัตน์ นัยพัฒน์ค่ะ ภูมิหลังและความเป็นมานะคะ ปัจจุบันสมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีการพัฒนาขึ้น มีความทันสมัยมากขึ้น รองรับการใช้ชีวิตของคนสมัยใหม่ และได้พัฒนารวดเร็วมาก จนได้พัฒนาถึงแอปพลิเคชันขึ้นมา สื่อการเรียนการสอนก็มีการพัฒนาและมีรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้น การเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน การหาความรู้จากแอปพลิเคชัน อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ข้อมูลจากแอปพลิเคชันต่างๆได้ จึงมีการพัฒนาและมีแอปพลิเคชันความรู้ต่างๆมากขึ้น คำศัพท์ภาษาจีนในชีวิตประจำวันถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง เนื่องจากเราสามารถนำไปใช้ได้ทั้งในการเรียนและในชีวิตประจำวัน และในปัจจุบันภาษาค่อนข้างมีความสำคัญกับมนุษย์มาก เนื่องจากภาษานั้นเป็นสิ่งที่ต้องมีติดตัวและใช้ในการสื่อสาร หากได้หลายภาษาก็มีโอกาสก้าวหน้าทางการงานมากขึ้น วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อให้เป็นเสมือนสื่อการเรียนการสอนภาษาจีนขั้นพื้นฐาน 2. เพื่อให้ผู้ที่สนใจในภาษาจีนได้เข้ามาหาความรู้ 3. เพื่อศึกษาและพัฒนาแอปพลิเคชันคำศัพท์ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน ขอบเขตการศึกษานะคะ 1 ส่วนของสมาชิกนะคะ 1.1 ระบบสามารถสมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบได้ค่ะ 1.2 ระบบสามารถล็อกอินและล็อกเอาท์ได้ 2 ส่วนผู้ดูแลระบบนะคะ 2.1 ระบบสามารถจัดการข้อมูลสมาชิกได้ 2.2 ระบบสามารถอัปโหลดให้อยู่บนอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้เป็นเสมือนสื่อการเรียนการสอนภาษาจีนขั้นพื้นฐาน 2. ได้ให้ผู้ที่สนใจในภาษาจีนได้ความรู้ 3. ได้ศึกษาและพัฒนาแอปพลิเคชันคำศัพท์ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน เครื่องมือที่ใช้พัฒนาโปรแกรมนะคะ 1. โปรแกรม PowerPoint 2013 ในการนำเสนอ 2. โปรแกรม Adobe Photoshop CS6 ใช้ในการออกแบบแอปพลิเคชัน 3. โปรแกรม Thunkable ใช้ในการสร้างแอปพลิเคชัน 4. โปรแกรม AppServ ใช้ออกแบบฐานข้อมูลค่ะ งบประมาณการดำเนินงานนะคะ 1. กระดาษ A4 1 รีม 250 เครื่องปริ้น 2 คน 300 อุปกรณ์ในการรวมเล่ม 1 ชุด 300 รวมเป็น 850 บาทค่ะ บทที่ 2 นะคะ ต้น
ระบบงานในปัจจุบันนะครับ 1เริ่มต้นนะครับ เข้าสู่ระบบกรอกข้อมูล บันทึกข้อมูล เข้าสู่ระบบหน้าหลัก คำศัพท์แบบฝึกหัด แสดงคะแนน เลือก และสิ้นสุดครับ รามินเปิดไมค์
ปัญหาระบบงานในปัจจุบันนะคะ 1. ระบบปฏิบัติการ iOS อาจจะนิยมเป็นอันดับต้นๆ แต่ Android นั้นก็ใช้ทั่วโลกเช่นเดียวกันค่ะ นักพัฒนาแอปพลิเคชันส่วนมากจะเลือกเป็นพัฒนาบน iOS เพราะว่าเชื่อว่าจะทำรายได้ได้มากได้ง่ายค่ะ 2. แอปพลิเคชันที่ยังล้าสมัยไม่อัปเดตข้อมูลใหม่ๆ ลงภายในแอปพลิเคชันทำให้แอปไม่ค่อยน่าสนใจค่ะ เช่นคำศัพท์คำเดิมก็เปลี่ยนไปตามไม่เปลี่ยนไปตามเวลาปัจจุบัน 3. แอปคำศัพท์ภาษาจีนบางแอปนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงในการดาวน์โหลดมาใช้งาน ซึ่งจะทำให้ผู้ที่ต้องการจะศึกษานั้นหมดกำลังใจที่จะศึกษาเรื่องนี้ต่อค่ะ การวิเคราะห์และความต้องการของระบบใหม่ 1. มีการนำคำศัพท์ใหม่ๆเข้ามาให้ผู้ที่จะศึกษานั้นสนใจมากขึ้นค่ะ 2. นำเอาเกมหรือแบบทดสอบต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่ศึกษาได้ใช้งานตามที่ได้ศึกษาภายในแอปมาใช้ประโยชน์ได้จริง 3. มีการศึกษาระเบียบและข้อบังคับของรัฐบาลเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาภายหลัง และยังใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้เป็นการพัฒนาระบบและไม่ขัดขวางการพัฒนาของระบบ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชัน Mobile Application เป็นการพัฒนาโปรแกรมประยุกต์สำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่เช่นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต โดยโปรแกรมจะช่วยตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค อีกทั้งยังสนับสนุนให้ผู้ใช้โทรศัพท์ได้ใช้ง่ายยิ่งขึ้น ในปัจจุบันโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนมีหลายระบบปฏิบัติการที่พัฒนาออกแบบ มาให้ผู้บริโภคใช้ ส่วนที่มีคนใช้และใช้นิยมใช้มากก็คือ iOS กับ Android ค่ะ จึงทำให้เกิดการเขียนหรือพัฒนาแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้อย่างง่าย เอ้ย เป็นอย่างมาก เช่น แผนที่เกม โปรแกรมคุยต่างๆ องค์ประกอบของการพัฒนา องค์ประกอบของการออกแบบแอปพลิเคชันค่ะ 1. ความเรียบง่าย 2. ความสม่ำเสมอ 3. ความเป็นเอกลักษณ์ 4. เนื้อหา 5. ระบบ Navigation 6. คุณภาพของสิ่งที่ปรากฏให้เห็นในแอปพลิเคชัน 7. ความสะดวกของการใช้ในสภาพต่างๆ 8. ความคงที่ในการออกแบบ 9. ความคงที่ของการทำงานค่ะ การพัฒนาแอปพลิเคชัน 1. การสร้างความต้องการ 2. การออกแบบ 3. การสร้างแอปพลิเคชัน 4. การทดสอบค่ะ บทที่3นะคะ
การออกแบบระบบงานด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มจากเริ่มต้นนะครับ แสดง หน้าลงทะเบียน เลือกลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็เลือกสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบสมาชิก ถ้าไม่ใช่จะวนกลับ ไปที่เลือกลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าใช่จะลงไปแสดงข้อมูลสมาชิก ไปเลือกข้อมูล หน้าหลัก เมนูคำศัพท์ เมนู แบบฝึกหัด เมนูคะแนนครับ แล้วก็สิ้นสุดครับ การออกแบบงานบริบทนะครับ มีผู้ใช้ผู้ดูแลนะครับ ผู้ใช้ จะนำข้อมูลเข้าคะแนนทำข้อสอบครับ แล้วก็ข้อมูลสมาชิก จะนำข้อมูลออกระบบสมาชิก หมวดคำศัพท์ แบบทดสอบครับ ผู้ดูแล จะนำข้อมูลเข้า ข้อมูลสมาชิกครับ แล้วก็ข้อมูลหมวดคำศัพท์ ข้อมูลแบบทดสอบ จะนำออกก็คือข้อมูลสมาชิกผู้ใช้ ข้อมูลคะแนนแบบทำข้อสอบครับ แผนภาพกระแสการไหลของข้อมูลนะครับ ผู้ใช้ จะมี สามารถใช้สมาชิกเข้าสู่ระบบเนื้อหาแบบฝึกหัดครับ ละมิด การออกแบบแผนภาพความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ สมัครสมาชิกจะมีชื่อนามสกุล รหัสสมาชิก ที่อยู่ เบอร์โทร อีเมลนะครับ และเนื้อหาจะมีรหัส สมาชิกนะครับ แล้วก็เนื้อหาคำศัพท์ แบบทดสอบจะมีคะแนนเนื้อหา แบบทดสอบครับ พจนานุกรมข้อมูลนะครับ 1 ตารางข้อมูลสมาชิกนะครับ จะมีรหัสผู้ใช้งาน ชื่อผู้เข้าใช้ รหัสผู้เข้าใช้ อีเมล โทรศัพท์ที่อยู่ครับ 2 ตารางข้อมูลคำศัพท์เนื้อหานะครับ จะมีรหัสผู้ใช้ คำศัพท์ รูปภาพ ข้อมูลแบบทดสอบครับ แล้วก็ 3 ตารางข้อมูลคะแนนรวมนะครับ จะมีรหัสผู้ใช้งาน อีเมลผู้ใช้งาน แล้วก็คะแนนครับ การออกแบบแผนผังโครงสร้างเว็บนะครับ มีโลโก้เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็หน้าหลักจะมี สมัครสมาชิก แล้วก็เข้าสู่ระบบครับ หน้าเมนูจะมีเนื้อหาคำศัพท์ หน้าแบบทดสอบจะมีแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนครับ แล้วก็หน้าคะแนนครับ
การออกแบบ storyboard นะคะ นี่คือโลโก้ของเราค่ะ อันนี้คืออันแรกคือหน้าก่อนเข้าแอปพลิเคชันนะคะ อันที่สองคือหน้า login อันที่สามคือหน้าแสดงสมาชิกค่ะ หน้า login ก็จะมี username กับ password นะคะ ก็ อันแรกนะคะจะเป็นแสดงหน้าเมนูค่ะ หน้าเมนูจะมีคำทักทาย การบอกลา มีคำศัพท์ มีไวยากรณ์ มีแปลภาษา แล้วก็มีแบบทดสอบค่ะ แล้วก็หน้าแสดงคำทักทาย การบอกลานะคะ ก็จะมีเนื้อหาค่ะ แล้วก็หน้าแสดงคำศัพท์ก็จะมีเนื้อหา ก็มีคำศัพท์ แสดงหน้าไวยากรณ์ก็จะมีเนื้อหาค่ะ แสดงหน้าแปลภาษาก็จะมีภาษาจีนกับภาษาไทย แล้วก็จะเอาไว้แปลได้ แล้วก็แสดงหน้าแบบฝึกหัด อันนี้ก็จะเป็นคำถามคำตอบค่ะ แสดงหน้าคะแนนที่ได้ค่ะ การออกแบบสิ่งนำเข้านะคะ 1 รูปภาพประกอบบทเรียนต่างๆค่ะ 2 เนื้อหาที่เข้าใจง่าย 3 มีการกรอกข้อมูลสมาชิกค่ะ การออกแบบสิ่งนำออกนะคะ 1 แสดงออกทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือมือถือในรูปแบบของแอปพลิเคชันค่ะ 2 แสดงออกทางโปรแกรม Meet เพื่อการนำเสนอการสอบวิชาโครงการค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ คณะกรรมการมีคำถามอะไรไหมคะ
โอเค ผังงานเหมือนเดิมเนาะ ผังงาน
แล้วมีเลื่อนไหมผังงานเพื่อน
อ่ะนะคะ
ใช่อันนี้ไหมคะ
ไม่ลองขยับอีก
ไม่มีแล้ว อันนี้แป๊บหนึ่งอันไหนอ่ะ
ผังงานบทที่3
บทที่สามป่ะ
อันนี้เหรอคะ
อ่ะเปิดขึ้นมา
ใช่ไหม
อันนี้คือมองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วไอตัวสัญลักษณ์ ตั้งแต่เริ่มมาเลยเนาะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยแล้วก็ไล่ลงมาที่สัญลักษณ์ process เห็นไหมคะเลือกลงทะเบียน เลือกลงทะเบียนเข้าสู่ระบบถ้าเราใช้คำว่าเลือกเนี่ย มันจะไม่ใช่ process นะเราต้องศึกษาเรื่องผังงานใหม่นะคะ
ครับ
ถ้าใช้คำว่าเลือก ในการเขียนสัญลักษณ์ผังงานมันคือเครื่องหมาย decision decision รู้จักใช่ไหม นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเนี่ยนั่นหมายถึงว่าต้องมีการกระทำแล้วถูกกำหนดไว้แล้ว นะต้องตัดคำว่าเลือกลงทะเบียนแล้วเอาแค่คำว่าเข้าสู่ระบบ
โอเคครับ
เท่านั้น นะคะ ทีนี้ตัวสัญลักษณ์ process เนี่ยเหมือนเดิมเลยเหมือนกลุ่มเมื่อกี้ process มันสามารถที่จะนำเข้าได้แค่ทิศทางเดียวแล้วก็นำออกแค่ทิศทางเดียวอันนี้พวกเราทำมาก็คือเอาลูกศร เข้าสองทิศทางออกสองทิศทางหมดเลยนะคะเห็นไหม อันนี้เข้าสอง เข้าสองออกสองนะดูเอาเองนะคะ ไปที่ฐานข้อมูลสมาชิกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมั่วไปหมดเลย นะ
อันไหนวะ
โน่ย้อนกลับมาก่อนอีกรอบนึงก่อน ไล่ลงมาที่สัญลักษณ์เลือกเมนูอีกเดี๋ยวใจเย็นๆนี่หน้านี้แหละ เลื่อนลงมานะตรวจสอบข้อมูลสมาชิกแล้วก็เลือกเมนู ทำไมเลือกเมนู เลือกอีกแล้วเห็นไหมเลือกเมนูด้านบนเป็น process แต่พอมาข้างล่างมาเป็นสัญลักษณ์ input output มันมีการรับค่าเข้ามาหมายความว่าอะไรอาจารย์ว่าผังงานนี้ยังหน้าตาแปลกๆอยู่ นะคะยังงงๆอ่ะเอาง่ายๆ แล้วก็เขียนลงมาเป็นหน้าหลักมีออก สองทิศทางงงอ่ะเอาง่ายๆคือระบบงานเนี่ยมั่วมากนะคะแล้วก็ไอ้สัญลักษณ์กลมๆและกากบาทเนี่ยมันมีเหรอในสัญลักษณ์ผังงานอ่ะมันไม่มีนะOn page connection ตัวเนี้ยมันใช้อะไรยังไงเนาะแก้ผังงานตัวนี้นะคะก่อนที่จะ ส่งไฟล์นะ อ่ะถัดไป จากผังงานแล้วนะคะไป การออกแบบแผนภาพบริบทอันนี้ออกแบบแผนภาพบริบท เรียนแล้วหรือยังหลักการเขียน ข้อความบนแผนภาพบริบทจะต้องเขียนว่าอย่างไรนะคะ มันจะมีกฎเกณฑ์ของการเขียนแผนภาพบริบทอยู่นะ การเขียนลำดับข้อความเขียนยังไงแล้วก็ตั้งแต่ตัว สี่เหลี่ยมนะคะตัวสี่เหลี่ยมตัวระบบงานของเราเลยเนี่ยเป็นระบบแอปพลิเคชันเข้าใจแต่เรื่องอะเรื่องอะไรเราไม่ได้ใส่เข้าไป ใส่เรื่องเข้าไปด้วยนะ โอเคไหม แล้วก็ข้อความที่เขียนขึ้นไปเมื่อกี้อธิบายเข้าใจแต่ว่าวิธีการเขียน ข้อมูลแบบบทสอบคืออะไรไปเช็คคำด้วยนะคะนะมุมล่างสุด ข้อมูลแบบบทสอบมุมล่างสุดจากระบบออกไปสู่ผู้ดูแลระบบเนาะ
ครับ
ประมาณเนี้ยลองไล่ขึ้นไปเช็คคำ ผิดถูกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ตัวแผนภาพบริบท Contact Diagram นะตัวเนี้ยนะ อ่ะถัดไปอีกสักหน่อยสิ อันนี้คืออะไร
ต้น
ภาพไอ้นี่จากกระแสการไหลของกระแสข้อมูล
กระแสการไหลของข้อมูล แผนภาพกระแสข้อมูลหรือว่า Data Flow Diagram ใช่ไหม มีกี่ process
ใช่ครับมีสี่ process ครับ
แล้วอันนี้มันเป็นเลเวลไหนเนี่ย
เลเวล0ครับ
ฮะ
คืออะไร
DFD
อะไรนะครับ
DFD level ไหนเอ่ย อันนี้ที่เราเอามา
รามินยกเลเวลไหนมา เลเวล0ไหม
ใช่นะ
ไปดูใหม่นะ
อันแรกอ่ะ
มันดูแปลกๆ
อันแรกอะ
อ่ะ ไปดูใหม่นะ
ค่ะ คือแก้อันบทที่สามใช่ไหมอาจารย์
ใช่ น่าจะต้องปรึกษาอาจารย์วิชาญ ก่อน
ครับผม
เรื่องอาจารย์วิชาญใช่ไหม
ครับ
ว่าการเขียนตัว DFD level 1เนี่ย ทำแบบนี้ถูกไหม ให้อาจารย์วิชาญได้ตรวจบ้างยัง ได้ดูบ้างยัง
ยังเลยครับ
ยังค่ะนัดกันวันศุกร์
เนี่ยต้องแก้ อันนี้ต้องแก้นะ
ครับ
อ่ะ ขยับไปอีก อ่ะ อันนี้คืออะไร
แผนภาพความสำคัญของข้อมูล
การออกแบบ
ER ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ ER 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 สมัครสมาชิก Entity สมัครสมาชิก ใช้รหัสสมาชิก เป็น primary key ถูกไหม พอมาเนื้อหาก็ใช้รหัสสมาชิก
ใช่ครับ
ดูนะ เป็น primary key อีก มันเหมือนซ้ำกันไหม
ตามกันครับอาจารย์
อันนี้ก็ต้องแก้นะ
แก้เป็นของเนื้อหา
เนาะ อันนี้ก็ต้องแก้ ความสัมพันธ์ สมาชิกกับตัวเลือก สมาชิกกับตัวเลือกเป็น many to many จริงหรอ แล้วก็ตัวเลือกไปที่เนื้อหาก็เป็น many to many จริงเหรอ มันหมายความว่ายังไง อาจารย์ว่ามันดู
ตอนทำยังไม่ได้เรียนถึงอันนี้ครับ
เอาตอนทำยังไม่ได้เรียน เอ้ย เขียนมาได้ไงล่ะ ถ้างั้นอ่ะ
วันนี้เพิ่งเรียนวันนี้เพิ่งเรียน
ใช่ครับ
คิดว่า
many to many ค่ะ
อ๋อ many to many คืออะไรคะ เป็นความสัมพันธ์แบบไหน
กลุ่มต่อกลุ่ม
มาก มาก มากกับมาก
มากกับมาก อย่างที่เราเขียนมาอ่ะ เนี่ย M to M เนี่ยอ่ะ
มันต้องเป็นหนึ่งเหรอ
ที่เขียนมา สมาชิกกับตัวเลือก
มันต้องเป็นหนึ่งต่อ m
สมาชิก กับตัวเลือกลองไปดูใหม่ดีกว่า ถ้าพูดกันยาวเดี๋ยวอ่ะกลุ่มไอ้นั่นกลุ่มต่อไปคงไม่ได้สอบแล้วล่ะ คงต้องโยกแล้วล่ะนะ อ่ะขยับไปอีกนิดนึงขยับไปอีกขยับไปอีก อ่ะอันนี้คืออะไร
เมื่อกี้ นี้
Data Dict
ใช่ Database
Data Dict เอามาได้ยังไง
เอามาจาก
Data Dict มาจากไหนเอ่ย ตัวนี้
พวก นี่สมัครข้อมูลเนี่ยอาจารย์
สมัครข้อมูลนั่นแหละที่มาของตัว Data Dict Data Dict ตารางข้อมูลมาได้ยังไงเอ่ย
มาจากสมัครสมาชิกครับ เอายกมาจากอันนั้นครับ
ยกมาจากอันนั้น อันนั้นคืออันไหน
อันที่สมัครสมาชิกอันเมื่อกี้ครับอาจารย์
อันเมื่อกี้อ่านไหนย้อนกลับไปดูดิ
เนี่ยครับพวกเนี้ยพวกชื่อนามสกุลรหัสสมาชิกเนี่ยครับ
อ่ะ มีอะไรบ้าง อันนี้ มี field รหัสสมาชิก field ชื่อนามสกุล field อีเมล ถูกไหม field เบอร์โทรศัพท์
ใช่ครับ
field ที่อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าย้อนกลับไปที่
ใช่ครับ
Data Dict
มีหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทำไมอันนี้มันมีหก
หนึ่งอะไรหายไปวะ
เอา อะไรหายไปมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรืออะไรหายไปสักอย่างหนึ่งเนาะ
รหัสผู้เข้าใช้
โอเคนะเราย้อนกลับไปดูให้มันสอดคล้องกัน อันนี้อ่ะขอดูตัวที่เป็นเนื้อหาหน่อย Data Dict ที่เป็นเนื้อหา
นี่ค่ะ
โอ้ Data Dict ที่เป็นเนื้อหา อันนี้มี field ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่คือ ID user vocabulary photo data data อะไรอ่ะ QC เหรอ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเราย้อนกลับไปดูที่ ER ตึกตึกอ้าว ดูเนื้อหาเรามีแค่สมาชิกเนื้อหาแล้วก็คำศัพท์สรุปคือยังไง มองเห็นเหมือนอาจารย์ไหมเนี่ย
มองเห็นครับ
โอเคเนาะในตัว ER มีอยู่แค่3 field คือรหัสสมาชิกมีเนื้อหามีคำศัพท์ มันจะต้องตรงกันกับ Data Dict นะจ๊ะ
ครับผม
ไปไปอันนี้ก็ไม่ดูแล้วแบบทดสอบ ในนั้นมีแค่2 field วันนี้ทำไมมี3 field งงเหมือนกัน งงไปเลยครับพี่น้องครับ
ก็ผมเอารหัสผู้ใช้งานมาเป็นอันแรกหมดเลยเป็น
เอาแล้วเมื่อกี้บอกเป็น
PK หมดเลย
นั่นน่ะสิ
มันก็เลยเพิ่มขึ้นมาครับ
มันต้องร่วมกันมาล่ะ ลองไปดูใหม่อ่ะ อันนี้ขี้เกียจคุยละอ่ะขยับขยับขยับไปอีกไปอีก มันทำ ไปโลโก้อ่ะไอโลโก้ตัวนี้มันมีความสำคัญหรือว่ามี ส่วนไหนที่บ่งบอกว่ามันคือ คำศัพท์ภาษาจีน
อ๋อหนูลืม
นั่นคือแอปพลิเคชัน
แป๊บนึงหนูลืมดึงไอ้ตัวนี้มา ใช่ไหม
ก็นี่ไงโลโก้ก็อาหมวยไงอาจารย์อาหมวยก็เป็นคนจีนอยู่แล้ว
เนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับ
วตีไม่ได้เหรอ
อาตีก็ได้ครับแต่ชอบอาหมวยครับ
ชอบหมวยนะ อันนี้คือเขียนขึ้นมาเองหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
วาดเองหมดเลยใช่ปะ ไม่ได้ลอกลายใช่ปะ
เอาเนี่ยไม่ขโมยเข้ามาค่ะ
ขโมยเข้ามา <laughs> โดนลิขสิทธิ์ ไปเขียนเองดิไปขโมยเข้ามาทำไมล่ะเอาอะไรใส่เข้าไปให้มันดูเป็น
อ๋อให้วาดเองใช่ไหมคะ
ต้องเป็นเอกลักษณ์ไงสร้างโลโก้ถ้าเองขโมยเข้ามาเราต้องมีลิขสิทธิ์จ่ายให้เขาด้วยนะเนี่ย
ได้เดี๋ยวหนูจะให้เพื่อนวาดให้
โดนฟ้องนะโดนฟ้องนะเพราะมันออนไลน์นะเองเอาดีๆนะเว้ย ถอนชื่อฉันออกเลยนะถ้าฟ้องมาเนี่ย พูดไหม โอเค นะคะก็เดี๋ยวสำหรับกลุ่มนี้ ก็คือทำออกมาโดยภาพรวมแล้วดีเลยแหละโอเคเลยนะคะแต่ก็ต้องไปปรับนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดด้วยความที่ มันก็อาจจะ เพิ่งจะได้เรียนบ้างไม่ได้เรียนบ้างนะก็เข้าใจอยู่ ในส่วนของบทที่3นะคะปรับใหม่ลองปรับไปปรับใหม่เดี๋ยวมานั่งคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ โอเคไหมแค่นั้นแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำเสร็จแล้วค่อยอัพขึ้นใน
โอเค
Google Drive ให้เรียบร้อยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเคจ้ะเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
สำหรับกลุ่มของนักบดี ของ